สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ก่อนอื่นก็กล่าวขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของทุกท่านนะฮะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแบตสำรองตัวใหม่จาก Orsen กันนะ ก็คือต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะ สภาพเสียงผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า เห็นว่าแบตตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจนะ ก็เลยรีบเอามาทำรีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว อี สิบสี่ Ultra นั่นเองนะครับ เพิ่งออกมานะสำหรับท่านที่เคยใช้พวกตระกูล eloop Orsen อี สิบสี่ อยู่ก่อนแล้วก็เอ่ออาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ มันเป็นแบต สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ บางๆเนี่ย รุ่นที่มันขายดีอยู่มาตลอดสักช่วงสัก สี่ ห้า หก ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เขาก็ มีการอัปเกรดมาเรื่อยๆนะ ในส่วนของรุ่น Ultra เนี่ยก็เป็นการอัปเกรดครั้งที่สามนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ ก็ตัวที่แล้วนะครับ เขาเคยอัปเกรดมาทีหนึ่งแล้วนะครับ อันนั้นนะเขาจะใช้ Body Shell เดิมนะ แล้วก็เพิ่มช่องชาร์จ พี ดี ยี่สิบ วัตต์มาใช้ชื่อรุ่นว่า อี สิบสี่ Plus มั้งครับ ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็ มาถึงรอบนี้นะครับ เขาก็อัปเกรดเป็นรุ่น Ultra นั่นเองนะครับ ก็จุดเด่นก็จะอยู่ที่จ่ายไฟแบบ พี ดี ได้สูงสุดที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ รวมถึงมีจอแสดงผลและอย่างที่หลาย ๆ ท่านอยากได้นะครับ ในส่วนของราคาจำหน่ายตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ถึงพันหรือพันต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวราคาลองไปติดตามในเพจดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ใน Shopee ของที่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็มาดูกล่องกันก่อน กล่องก็จะใช้ดีไซน์ของ Orsen ยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือมีเขียน Orsen ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูปตัวสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัวแบตเตอรี่นะ ตรงนี้มีเขียนว่า Ultra นะครับ Super Charge Power Bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ นะครับ ในส่วนของด้านข้างกล่องนะ ด้านข้างกล่องก็จะมี เนี่ยนะครับ ชื่อรุ่นเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่า อี สิบสี่ Ultra นะครับ ด้านนี้ก็เป็นตัวแบรนด์เขานะครับ มาดูที่การจ่ายไฟแล้วก็ส่วนที่เราต้องทราบก่อนจะซื้อแบตกันนะ ชื่อรุ่นนะครับ โท <coughs> ษนะ อี สิบสี่ Ultra นะครับ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก กรัม หรือประมาณ สี่ ขีดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบต สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่ไม่ได้หนัก อะไรมากมายนะครับ ความจุของแบตเตอรี่ก็คือ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ Input หรือว่าชาร์จตัวมันเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ ช่อง Type C นะครับ ซึ่งสามารถรองรับไฟได้สูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมมี test ให้ดูด้วยนะ แล้วก็ในส่วน Output นะครับ ช่อง ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ มันจะมี C สอง ช่องนะครับ ก็จะจ่ายไฟที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ สิบห้า โวลต์ สองจุดหกแปด แอมป์นะครับ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ ก็คือ สี่สิบ วัตต์นั่นเอง อันนี้คืออ่าในกรณีที่เราใช้ทีละช่องนะครับ เพื่อต้องการความเร็วสูงสุด แต่ว่า ถ้าเราเสียบหลาย ๆ ช่องนะครับ มันก็จะแบ่งกันชาร์จไปตามตรงนี้นะครับ เขาก็จะแบ่งไปว่าช่อง Type A จะจ่ายเหลืออยู่สองแอมป์นะครับ สามจุดสาม โวลต์ถึง สิบหก โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ในส่วนของช่อง เอ หนึ่ง นะครับ ก็จะจ่าย ห้า โวลต์นะครับ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สองจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ในส่วนของช่อง Type A นะครับ เวลามันแบ่งกันใช้อะนะ มันก็จะจ่ายไฟลดลงมาเหลือแค่นี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าหลักๆมันจ่ายไฟได้สูงสุดที่ สี่สิบ วัตต์แล้วกัน ตัวนี้มันจะไม่ต้องงงมากนะครับ ไม่ต้องมาคอยดู เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีจอคอยแสดงผลบอกเรานะ ว่ามันชาร์จอยู่กี่วัตต์นะฮะ ตัวนี้ดูเอาที่จอได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆท่านก็เวลาซื้อแบตก็จะมีความรู้มากขึ้นนะ ก็จะมาเช็คแล้วว่า เอ๊ะ มันจ่ายไฟเข้าเครื่องเราเร็วเพียงพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็รุ่นใหม่เขาเลยทำจอแสดงผลมาทั้งตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่มีในกล่องก็ยังให้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็ให้เป็นสาย Type แบบ Type C to C หนึ่ง เส้นนะครับ เป็นสายแบนๆนะฮะ แล้วก็มีคู่มือหนึ่งอัน แล้วก็ถุงใส่มันนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวแบต ตัวแบตเนี่ยเขาก็เป็นการ redesign ไปเลยนะครับ ขนาดเนี่ยมันเท่าๆ อี สิบสี่ เดิม แต่ว่าถ้าท่านใดเคยใช้ อี สิบสี่ เดิมน่าจะจำได้body มันจะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากว่าเขาทำให้น้ำหนักเบาลงนะ ก็เปลี่ยนมาใช้พลาสติกแหละนะครับ ด้านหลังก็เป็นพลาสติกพ่น พี ยู มานะครับ เคลือบด้านๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ครึ่งท่อนหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ด้านบนเป็นส่วนของจอแสดงผลนะฮะ เรียบๆแค่นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้มีปุ่มนะครับสำหรับกดเช็คสถานะแบตเตอรี่นะ มีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ วัตต์ ก็คือไม่ได้ทำการชาร์จนะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของช่อง Output และ Input นะครับ ทั้งหมดด้านบนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ก็แบ่งเป็นช่อง Type C สอง ช่อง ซี หนึ่ง ซี สอง นะ ซึ่ง C สอง ช่องนี้ก็มีความสามารถทั้งการจ่ายไฟออกแล้วก็ชาร์จตัวมัน คือเวลาเราจะชาร์จแบตเนี่ยเราเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ เพื่อชาร์จตัวมัน แล้วก็เหมือนกันนะครับ เวลาจะชาร์จออกก็เสียบช่องไหนก็ได้ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี เอ มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ รองรับระบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะ แล้วก็สามารถเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์กระจุกกระจิกได้ ถ้าเรายังมีสายแบบ Type A อยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะ เวลาเรากดปุ่มด้านข้างก็จะเป็นการเช็คปริมาณแบตเตอรี่นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำการชาร์จดูเลยนะครับสำหรับการ test นะ อันนี้คือผมจะใช้สายแบบ Type C to Type C หนึ่ง เส้นนะครับ มาเสียบให้ดูการแสดงผลของมันเฉยๆนะ เพราะว่าอันนี้เสียบกับตัว iPad นะฮะ นี่นะเสียบกับ iPad มันทำการชาร์จนะครับ แต่ว่าแบตมันมีเยอะอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะแจ้งวัตต์ขึ้นมาตรงนี้นะว่ามันชาร์จอยู่กี่วัตต์เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่มี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ชาร์จอยู่ ห้า วัตต์ หก วัตต์ เจ็ด วัตต์ แล้วแต่นะครับ ถ้าเราเปิดหน้าจอมันขึ้นมา มันก็จะกินไฟเยอะขึ้นหน่อยแบบนี้เห็นไหม ก็เป็น สิบเอ็ด วัตต์นะครับ ทำให้เราสามารถ ทำการเช็คได้นะครับ ว่าตอนนี้มันชาร์จอยู่เท่าไหร่นะครับ เร็วหรือไม่เร็วตามสเปคเราหรือเปล่า นะครับ แบบนี้ นี่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับท่านที่อาอาจจะเอาไปชาร์จโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งมันใช้กำลังไฟในการชาร์จค่อนข้างมากนะ แล้วเราก็ เอออาจจะไม่รู้นะฮะว่า มันสามารถชาร์จได้เร็วตามที่เราต้องการหรือเปล่าก็สามารถดูจากจอนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวแบตเตอรี่ของตัวเครื่องที่เราปลายทางไปชาร์จอะถ้าเกิดมันลดน้อยกว่านี้มันก็จะชาร์จเร็วกว่านี้นะ แต่พอดีตอนนี้ iPad ผมมันมีแบตอยู่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่นะฮะ มันก็เลยจะชาร์จไม่ได้เร็วมากนะ แต่เอามา test การแสดงผลให้ดูเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการชาร์จไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวแบต Orsen รุ่นดีไซน์แบบนี้แหละ แต่เป็น สี่หมื่น มิลลิแอมป์มั้งฮะ ทีนี้ก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะว่าเวลาชาร์จเข้าตัวมันเนี่ยมันได้เต็มสเปคไหมนะครับ ซึ่งพอดีตัวนั้นผมตอนนี้ไม่ได้มีอยู่กับตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลอง test ชาร์จเข้าตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะ ก็ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า Input สูงสุดของเขาคือที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่าอ่ามันจะได้ สี่สิบห้า วัตต์หรือต่ำกว่าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแบตในตัวมันมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าใจว่าน่าจะได้สักประมาณ สี่สิบ วัตต์หรือว่า สามสิบ กว่าวัตต์นั่นเองนะครับ อะแดปเตอร์ที่ใช้วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น แอล ดี เอ็น โอ ตัวนี้เพราะมันมีจอแสดงผลนะครับ เดี๋ยวมา test ดู อ่าก่อนอื่นนะครับ ผมก็เอาสายนี้ไปเสียบที่ตัวนี้ก่อน จากนั้นนะครับ ผมก็มาเสียบชาร์จเข้าดู อ่าเดี๋ยวนะผมเปิด อ่าทำการชาร์จแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าหน้าจอตรงนี้จะขึ้นทั้งหมดกี่วัตต์นี่ สี่สิบสี่ วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อ่าเช็คกันไปเลยนะครับ เพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เช็คไม่ได้เช็ครูปแบบการชาร์จให้นะ เพราะคิดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้ใส่ใจนะ แต่ว่าผมก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็มีคอมมีคอมเมนต์ทักเข้ามาว่า ช่วย test ระบบการชาร์จเข้าตัวมันให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันชาร์จได้เร็วจริงอย่างที่ สเปคเขาแจ้งไว้หรือเปล่านี่นะครับ อันนี้คือ ขึ้น สี่สิบสี่ วัตต์นะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ มีอยู่ นี่นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้อเออเจ๋งนะ อันนี้คือชาร์จเข้าตัวมันมันก็แจ้งด้วยนะเนี่ย สี่สิบห้า วัตต์นี่นะครับ ตรงนี้ขึ้น สี่สิบสี่ นะ ที่ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ย แต่ที่เครื่องขึ้น สี่สิบห้า ก็ถือว่า diff กันไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า ชาร์จได้เต็มสเปคนะครับตามที่เขาแจ้งไว้เลยก็คือตัวเนี้ย อี สิบสี่ Ultra เนี่ย output สูงสุดนะครับที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่า Input หรือว่าชาร์จตัวมันเนี่ยสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตอนนี้มีแบต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ชาร์จเข้าเต็ม สี่สิบห้า วัตต์เลย นะครับ ส่วนหน้ามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นได้ สี่สิบสี่ ถือว่าไม่ได้เพี้ยนจากกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Orsen นะครับ อี สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งแหละที่หลายๆท่านถามหาอยู่นะครับ ก็เข้าใจว่า เขาอัปเกรดมาเพราะว่ามันอาจจะถึงวงรอบของการเปลี่ยนแล้วคือ อ่าท่านที่ใช้ อี สิบสี่ อยู่เดิมเนี่ยน่าจะเริ่มพังเริ่มเสียเริ่มอะไรกันไปแล้วนะครับ ก็ ถ้ายังถนัดใช้แบบ แบตเตอรี่ความจุเท่านี้รูปทรงเดิมๆ แต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์ไปแล้ว หรือว่าจะซื้อเพื่อรองรับโทรศัพท์ในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวนี้มันใช้ซ็อกเก็ตการชาร์จแบบนี้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กำลังในการชาร์จแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ออกมา ตอบสนองความต้องการนั้นนั่นเองนะครับ โดยที่มีราคาแพงขึ้นนิดหน่อยรู้สึกจะพันต้นๆนะประมาณนี้นะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและน่าจะขายดีนะ มันจะ ราคาประหยัดกว่ารุ่นที่แบบชาร์จออก หกสิบห้า วัตต์หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ที่ออกมาก่อนหน้านะ ตัวนี้ก็จะถูกลงมานะครับ ในขณะที่ความจุก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ อี สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าก็ ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเรานะ ในส่วนออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก็ลองแวะเข้าไปดูได้มีไลฟ์มีนู่นมีนี่ทุกวันนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ